กลางเกรดเฉลี่ยสามจุดแปดสี่
ทำไมไม่ถ่ายแล้วเอ้า มันไม่แดงไง
และ สิบเอ็ด นางสาววรรณภาเหล่ากลางเกรดเฉลี่ย สามจุดแปดสี่
แค่ไหนสุดแล้วเด็ก จำมันสุดแล้วเด็ก
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
ยังไม่ถ่ายเธอไม่ได้กด
ลำดับที่หนึ่ง นางสาวสุรินทร์รัตน์ทิพย์นางรอง เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด สอง นายมาควานหวังข้อกลาง เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ สาม นางสาวสุธิดาทิพย์กระโทก เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่
แดงคือถ่ายจับไว้
สี่นางสาวกิรติการฝีมือสาร
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลยใช่ไหม
เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหนึ่ง
ต้องแดง
ห้า นางสาวสาวรสเนินกลางเกรดเฉลี่ยสามจุดเก้าหนึ่ง
ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย คอยดูว่ามันขึ้นไหม
หกนางสาวณัชพรเผยกลาง เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าศูนย์ เจ็ด นายกะยมาพรดุสิต เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดหก และ แปด นางสาวบุษกรแคลงกลาง เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดสอง ลำดับต่อไป เป็นรายชื่อนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง นายกิติพันธ์แก่นนอก เด็กชายณัชนนท์เทิดเกียรติภูมิ เด็กชายณัฐพลชูชีวา
ก้มหน่อยนะ
เด็กชายพรพรหมชุ่มพระ
แรงก้มหน่อยก้มลงหน่อย
เด็กชายยศกรปั่นกลาง นายสิริวัฒน์สมนึก เด็กหญิงกฤติยาพรบำรุงกลาง นางสาวโชติการัตน์สูงเนิน เด็กหญิงยาสมินเพียรธรรม เด็กหญิงณัชยาสิริทรัพย์ เด็กหญิงธิดารัตน์ด่านกลาง นางสาวนฤมลสิริจามร เด็กหญิงณัฐพรประวิเศษ นางสาวนุชนาถขันผู้ เด็กหญิงกัญญารัตน์นิจจอหอ เด็กหญิงพีรยาม่านกลาง เด็กหญิงรัตติยากรวงศา นางสาววลัยลักษณ์พัดจ้อย เด็กหญิงสุชาดาพรหมสอน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสอง นายกสิดิตเรืองตนนอก นายณัฐพรพงศ์ศรีสัง เด็กชายธนพลหลงชิน นายธนวัฒน์จิตกลาง เด็กชายปฏิภาณจันกาบ เด็กชายภัทรพงษ์โชติกลาง นายราเชนชาติพดุง นายสุภสรรคุ้มจันอัด เด็กหญิงกนกวรรณมุ่งอ้อมกลาง เด็กหญิงกัลยาผู้กลาง เด็กหญิงกุสุมากำพุทธกลาง เด็กหญิงเข็มทรายไฉนกลาง เด็กหญิงจิรพัฒน์ปั่นกลาง นางสาวทิติมายอดด่านกลาง เด็กหญิงนภาลัยประจง เด็กหญิงพรสุดาฉันงูเหลือม เด็กหญิงพัชราพรจีพิมาย เด็กหญิงพิมรพัฒน์สิทธิ นางสาววชิรพันธ์เพชรแก้ว เด็กหญิงวรรัตน์คิดรอบ นางสาววิภาดาศรีวิชา เด็กหญิงสุภัสราหินกลาง นางสาวเสาวลักษณ์ตุ่นต้น เด็กหญิงหทัยรัตน์จิตกลาง เด็กหญิงอรนภาญาโท นางสาวอังคณานอกตาจัน เด็กหญิงอัมพาพันธ์เชื่อมจอหอ เด็กหญิงอาริยาหมายใหญ่กลาง เด็กหญิงอัจฉริยากรอนกลาง
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสามนะคะ นายจักริดจันกระจ่าง นายจิรพัฒน์งานประโคน นายณัฐวุฒิวังกลาง เด็กชายณัฐพงษ์ท่องกลาง เด็กชายณัฐพงษ์ผิวมะลิ เด็กชายเปรมทรัพย์ภักดีกลาง นายพันกรหวังดวงกลาง เด็กหญิงกนกวรรณหยวกกระโทก เด็กหญิงกมลชนกวัดกลาง เด็กหญิงกมลทิพย์เผื่อนกลาง เด็กหญิงกัลยาขอผลกลาง เด็กหญิงนริศราฤทธิ์ไทยสงฆ์ นางสาวพรณชาเชิดทองหลาง นางสาวพีรยาดอกกลาง เด็กหญิงวันนิสากะการดี นางสาววาสนาจันอาภาส เด็กหญิงสิริวิมลด่านทองหลาง เด็กหญิงสุดารัตน์ทรงจอหอ นางสาวสุวนันท์สุทน เด็กหญิงอัศวราสวัสดิ์กลาง นางสาวอุดมรักษ์จงกลนี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสี่ นายกรวิทย์เสริมพงศ์ เด็กชายกิติพัฒน์มุ่งขอบกลาง นายกิติศักดิ์ซื่อสัตย์ เด็กชายจิรวุฒิเกี้ยวสันเทีย เด็กชายชนะชนกมลกลาง เด็กชายณัฐดนัยเสือนาค เด็กชายทศธรกำพุทธกลาง เด็กชายธันวาปลีกลาง เด็กชายพงศธรพงพาณิชย์ นายเพียวพันธ์นราพันธ์ เด็กชายพานุพงษ์มุ่งเขตกลาง นายรุ่งโรจน์มุ่งโตกลาง เด็กชายรัฐพลแปรกลาง เด็กหญิงกัญญารัตน์ยศกลาง เด็กหญิงการมณีกอบัวกลาง เด็กหญิงจันจิราจีพิมาย นางสาวจุติลักษณ์หงกลาง เด็กหญิงชลิตาชากลาง นางสาวณัฐธิดาพลศักดิ์ เด็กหญิงณัฐธิมาขอคนสำโรง นางสาวทวีพรมหาโพ เด็กหญิงนริศราจอหอนอก นางสาวบุญยวีนวลด่านกลาง เด็กหญิงปรียาพรเซียนหนู นางสาวปวันรัตน์พักจอหอ เด็กหญิงพันนสาปทุม นางสาวพันนิพาดอกพุทธา นางสาวแพรวพันธ์ดอกแคกลาง นางสาวเมษาอุไรพันธ์ นางสาวรัชดากรวินิจฉัย เด็กหญิงรัตนาเข็มมะเริง นางสาวรัตนามุ่งทองกลาง เด็กหญิงสุชาวดีดีขุนทศ เด็กหญิงสุดารัตน์จีพิมาย เด็กหญิงสุพิญญาทองสา เด็กหญิงสุรีพรเจือด่านกลาง เด็กหญิงอัญรัตน์ทูลกลาง นางสาววันวิสาชินกลาง
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับห้าเด็กชายจำเริญนามกลาง นายจิรศักดิ์บัวบานงาม เด็กชายชาญรงค์จีนกลาง นายชัยยาพิมพา นายธีรพัฒน์ขอชิดกลาง เด็กชายธีรพัฒน์ พรหมเทพาพิทักษ์ เด็กชายธีรพงษ์มนกลาง เด็กชายนวกรฝ่าสันเทีย เด็กชายประสานทุมกลาง เด็กชายธีรพัฒน์ม่วงรวยกลาง นายภาคภูมิขอสินกลาง นายภูริทัศน์ สะอาดล้วน เด็กชายวีรพลขอสวยกลาง เด็กหญิงกมลเนตรปั่นกลาง เด็กหญิงดารารัตน์ปีกบินกลาง เด็กหญิงทรงอับสรคุณกลาง นางสาวธนพรศรีกอบ เด็กหญิงธัญรัตน์พาดทองหลาง เด็กหญิงประสิมาพรสุขี นางสาวปวีณาเดชเมืองปัก นางสาวเปรมกมลพรหมเขต นางสาวพรณัชชาพรหมภักดี เด็กหญิงพัทธีราข้องกลาง นางสาวเพ็ญพิชาต้นกลาง เด็กหญิงเพียงฝันมุ่งยอดกลาง เด็กหญิง เด็กหญิงวิภานีอิ่มดำ นางสาว สาธินีผู้จำนง เด็กหญิงสุกัญญาหวังรุงกลาง นางสาวสุพรรษาอาสากลาง เด็กหญิง อัฐอรจงกลาง เด็กหญิงอมรรัตน์จากกลาง เด็กหญิงไอรดาจันโท นางสาวณัฐนิชารอดอิน นางสาวณฤมลอุคำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหก เด็กชายเจษฎาประจวบกลาง นายธรรมนาถแซ่ตัน เด็กชายอนุพัฒน์จำกลาง นายพรเทพขอน้องกลาง นางสาววราพรรักมิตร นางสาวคณิษฐาระวังกลาง นางสาวจอมใจจงกลาง นางสาวเจตสุภาตุสง่า เด็กหญิงเจนจิลาขอย้ายกลาง เด็กหญิงทิวากรกลอนกลาง เด็กหญิงนภาวสุบุญศรี เด็กหญิงนุจรินสวัสดิ์กลาง เด็กหญิงบั ทิตากระจ่างกลาง นางสาวปนัดดาดีกระโทก เด็กหญิงประกายการคุณกลาง เด็กหญิงพัฒนันปัญญา เด็กหญิงพิมนิพา ชวัตกลาง เด็กหญิงลลิตาปานจอหอ เด็กหญิงวารีกั้นกลาง นางสาววิชุตาด่านกลาง เด็กหญิงสิริกัญญาอ้นทองหลาง เด็กหญิงสุทธิดาคำไฮ นางสาวสุภัสรายงกลาง นางสาวหิรัญญากฐินเทศ เด็กหญิงอาทิตยาสัวประโคน
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับเจ็ดเด็กชายกิติภูมิวิชาเดช นายชินภัทร นายชินภัทรกันแย้ม นายธนศักดิ์นกจันทร์ เด็กชายนราศักดิ์ภักดีกลาง นายปิยวัฒน์จงย่อกลาง นายพงศธรวงกลาง เด็กชายพศวีทวีลาภพิรมสุข นายพีรพัฒน์ภูลพนา เด็กชายยงยุทธศรีบุตร เด็กชายสุภการเหมาะเทวัน นางสาวชนิกาศรีมานอก เด็กหญิงกฤษณาแห่งกลาง เด็กหญิงกัญญารัตน์ยงตากลาง เด็กหญิงกันธรรมนีคชารัตน์ เด็กหญิงณัฐพรวรรณป้าน เด็กหญิงธันธิกาแก้วกลาง เด็กหญิงธัญรัตน์ศรีนวลจันทร์ นางสาวนริศราสื่อกลาง นางสาวบุญนิสาอู่ทอง เด็กหญิงประภาวรินทร์สุนารัตน์ เด็กหญิงปรีดาพรไทยกลาง เด็กหญิงพิมพการจงกล นางสาวมณีนุชคุ้มกลาง เด็กหญิงรัตนพรจากลาง เด็กหญิงลัคนาภาสะอาด เด็กหญิงศิราวันเสริมกลาง เด็กหญิงสุวิมลอุ่นบุญ นางสาวสวนีเรืองศรี นางสาวสวนีคุ้มกลาง เด็กหญิงอรุณยิ่งนอก เด็กหญิงอุสรารัตน์สุภเสถียร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับแปดนายกสิดิตงามจันอัด นายจตุพลหานสงคราม นายทิพรพัฒน์เชื้อทอง เด็กชายณัฐพลแก้วเพชร เด็กชายบัณฑิตชิดจันอัด เด็กชายพงศธรเปียโคกสูง เด็กชายวงศธรเชิงคีรี เด็กชายวิทยาพงแผนศรี นายสิริพัฒน์ปัญญาประเสริฐ นายอภิราชสารกลาง เด็กชายอนวัฒน์โขงรำ นายพีรพัฒน์ปิ่นกลาง เด็กหญิงกมลพรขอเดียวกลาง เด็กหญิงกาญจนาเผยกลาง เด็กหญิงจันแก้วเกล็ดงูเหลือม เด็กหญิงจิราพรขอเจริญกลาง เด็กหญิงจุฑามาศแก้วกลาง นางสาวณัชชาแก้วสุวรรณ เด็กหญิงณัฐรินีเดือนกลาง นางสาวณัฐยาชาญเดชา นางสาวบุญยรักษาปัญจงฤทธิ์ เด็กหญิงพนิดาภักดีรัตน์ นางสาวภักจิราสังกัดกลาง เด็กหญิงภาวรินแจกกลาง นางสาวรัชนีมานะสมบัติ เด็กหญิงวิชุดาสุนกลาง นางสาวสุรินทิพย์เจริญสุข นางสาวสิริวิมลแนวกลาง เด็กหญิงสุริรัตน์เผยกลาง เด็กหญิงหทัยพัฒน์เดชสอน นางสาวอารดาเขตกลาง
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับเก้านายกิตติพงษ์บัวงามดี เด็กชายจิรศักดิ์คงกลาง นายณรงค์รัตน์สันเทีย เด็กชายณัฐดนัยพลอยกลาง เด็กชายณัฐพงษ์พ่วงกลาง เด็กชายธราธรจงกลางจงกลาง เด็กชายเนติธรแสงสุข เด็กชายวิทยามุ่งขอบกลาง เด็กชายวิภูเผยกลาง เด็กชายศิริศักดิ์ชอบพจน์กลาง เด็กชายอเนกพงศ์พิรักษา เด็กหญิงนิรชายกย่อง เด็กหญิงภัทรพรวิไลลำ นางสาววันวิทยามุ่งเจียกลาง นางสาวชุลีพรด่านกลาง นางสาวพรทิพาตะสูงเนิน นางสาวพันชิสาสารโคกสูง นางสาวพรพันธ์ภูลสันเทีย นางสาวจิรนันท์ผูกกลาง เด็กหญิงวรุณีตาปัน นางสาวสุธิดาสะเดา นางสาวทิตยาถ้ำกลาง นางสาวออนซินีไผ่โคกสูง เด็กหญิงชลินรัตน์บัวพันษา เด็กหญิงณัฐธิดาจงฟุ้งกลาง เด็กหญิงกรพินชนันกลาง นางสาวสอนสวรรค์สารคล่อง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบ นายกฤษดาปีกบินกลาง เด็กชายเกษมสันทวนคง เด็กชายคชลักษณ์เวียงพล เด็กชายจิรวัฒน์เรียบร้อย เด็กชายธนาวุฒิฉิตพิมาย นายทักษิณชอบสวน เด็กชายธีรพันธ์มนกลาง เด็กชายนันทวัฒน์ ศรีสืบพันธ์ นายนำชัยงามจันอัด เด็กชายปนวัฒน์ขอยึดกลาง เด็กชายพงพันธ์ สำเนากลาง นายพิบูลรักไร่กลาง เด็กชายสุรทัศน์บุญกลาง นายพิสิทธิ์มหาผล นางสาวกนกวรรณนิ่มกลาง เด็กหญิงกมลพัฒน์ขอเหนียวกลาง เด็กหญิงกัญญวีชวนโพ เด็กหญิงจิราภาเทียบแก้ว เด็กหญิงจุรีพรประจำกลาง เด็กหญิงทิชา ฝ่ายหมื่นวัย นางสาวชลธีบ้าน ทองนางสาวทิติการประจงกลางเด็กหญิงทิพวรรณชุ่มชัยเด็กหญิงธนวรรณขอยึดกลาง เด็กหญิงณภัสสรเจริญด่านกลางเด็กหญิงสุจินทราสื่อกลางนางสาวนุชนาถผลหนองหลวงนางสาวปริญญาขำพันดุงเด็กหญิงจิ พิจวรรณสุขนอกนางสาวมนทิลาเมยกลางเด็กหญิงเมษายี่จอหอ เด็กหญิงลลิตา ทับสันเทีย เด็กหญิงวราพรปั้นสิริ นางสาวสุพรรณิกาประเสริฐสันเทีย เด็กหญิงสุภัสตราสารสินเด็กหญิงสุพิชชาปูนกลาง เด็กหญิงรสานุ่นกลางเด็กหญิงธนพรแก้วกลางนางสาวกันทิมาเกณฑ์ขุนทศ
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบเอ็ด นายธวัชชัยบัวสาย เด็กชายไพศาลจงคล้ายกลาง นายภัควัฒน์พินโย นายภูริเดชวงอินตา นายวิทวัฒน์มาสวัสดิ์ นายสุภกิจเลี่ยมสกุล เด็กชายสายฟ้าปิตาฝ้าย เด็กหญิงกชพร ลือชาติพิกุล เด็กหญิงกมลทิพย์จันโท เด็กหญิงกรพินมุ่งผู้กลาง เด็กหญิงกนิกางานการดี นางสาวจตุพรสาลากลาง เด็กหญิงยารินดาลายกลาง นางสาวทิติมาธาตุจุรางกูล นางสาวณัฐนิชาสังสกฤต นางสาวณัฐรัตน์บรรจงกลาง นางสาวดวงกมลเวียงคำ เด็กหญิงธัญญาแนบจันอัด นางสาวนริศรานันสันเทีย เด็กหญิงปณิดาขอพจน์สำโรง เด็กหญิงปิ่นปินันชาสำโรง นางสาวปิยฉัตรสำเนากลาง นางสาวภกาวันเหลือกลาง นางสาวพิมมาดาเทพกลาง เด็กหญิงพิมพิสาโพงาม นางสาวภาวรินแซ่ตัน เด็กหญิงโยสิตาคล่องดี นางสาววราพรกิ่งปงกลาง เด็กหญิงวรินทร์ปงคำ นางสาวสุมิตาจันทา เด็กหญิงออนุมารักไร่กลาง นางสาวอารยาชุดกลาง เด็กหญิงยุพารัตน์สวิงกลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบสอง เด็กชายภูพัฒน์เทียมกลาง เด็กชายคันชิตบุญชู เด็กชายเจนศักดาเพ่งกลาง นายชาญวิทย์ชัยฉิมพลี เด็กชายณัฐพลชาญประโคน เด็กชายณัฐวุฒิดอกพิกุล นายทศวรรษชูใจ เด็กชายธนพลสะกลาง นายนนทการยอดเพชร นายบุญยฤทธิ์ถมทองคำ เด็กชายพระสินชนะพัฒน์ เด็กชายไวยภพชำนิกลาง นายศิรวิทย์ ทันติยากรกุล นาง นางสาวกฤชพรทวีศักดิ์ เด็กหญิงกัญญรัตน์มุ่งรวยกลาง นางสาวขวัญฤดีตุ้ยพิมาย เด็กหญิงเข็มอับสรอินชูรัน เด็กหญิงจันทรัตน์เอื้องคำประเสริฐ เด็กหญิงชนิตาจงจิตกลาง เด็กหญิงณัฐยาพิมพ์กลาง เด็กหญิงณัฐรินีชัยจอหอ เด็กหญิงนันทนัทเลี่ยมรัตน์ นางสาวบันทิตาจำกลาง เด็กหญิงปนัดดาประถมเล็ก นางสาวฝนทิพย์อ่วมกลาง เด็กหญิงพรปวีหงสา เด็กชายยศวดีกลางจอหอ เด็กหญิงรัตติกรสังกัดกลาง เด็กหญิงหทัยรัตน์วัชระเมฆขลา เด็กหญิงวรรณภายุตตา นางสาวสุกัญญาจิตกลาง นางสาวสุดารัตน์ดอกทุเรียน เด็กหญิงสุภัตราปลั่งกลาง นางสาวแสนแก้วนินชำนาญ เด็กหญิงอริสราสินธุ
ระดับมัธยมศึกษาปีที่หก นางสาวกาญจนาภรณ์เกรงกระโทก นางสาวบุญทลาอากนิตศาสตร์ นางสาวศิวพรใหญ่กลาง นางสาวสุธิดากลิ่นทองหลาง นางสาวดวงหทัยนินชำนาญ นางสาวมนัสนันจันกลาง นางสาวสุนิสาปรีกลาง นางสาวไทยชนกสุวรรณราช นางสาวอภิสราสุนารักษ์นางสาวอัญชลีโพชัย นางสาวอธิตยาสัญญาถนอมรัตน์นางสาวสุภาวดีแก้วเพชรมาดัน นางสาวปนัดดาปีบกลาง นางสาวสุภการพิมพ์ปัญชา นายธนากรเยื้องกลาง นายอภิเดชจงกลาง นายณัฐวุฒิทองน้อย นายธนวุฒิแปรกลาง นางสาวกุลณัฐนิ่มบุญ นางสาวทัชพันธ์วัดกลาง นางสาวศรีลักษณ์เหลียวกลาง นางสาวสุธิชาด่านกลาง นางสาวอารยาตะสูงเนิน นางสาวกิ่งการอินมะดัน นางสาวเบญจวรรณปลั่งกลาง นางสาววิภาวีจงจิตกลาง นางสาวอัญชนาจงสันเทีย นางสาวจินวราชูกลาง นางสาวทันชนกวัดกลาง นางสาวมณีนุชชนะโสม นางสาวปนัดดาทองพรหม นางสาวสุชาดาชไหนกลาง นางสาวสุพรรณษาเขตกลาง นางสาวภัทรพรมณีนาคนางสาวสรัญญาพิมพ์ปรุ นางสาวโสภิตาผายพิมาย นางสาวอภินันท์กงกระโทก นางสาวสุภารดาคงเหล็ก นางสาวอินทุอรจิตกลาง นางสาวจินลำพาจิตกลาง นางสาวจิราพรต้องสู้ นางสาวนงคราน เขาโท นางสาวกาญจนามากลาง นางสาวเบญจมาศพึ่งน้ำ นางสาวปรางทิพย์ด่านกลาง นายธนกรเผือกสันเทีย นายณัฐพลบูรำ นายธนกรนิ่มกลาง นายภัทรกฤษภูลกลาง นางสาวกาญจนาจันกลาง นางสาวทานวิมลกองยศสืบ นางสาววรัญญาสุภาคผล นางสาวหนึ่งฤทัยชโลกกลาง นางสาวสุวรรณาบุญไทยกลาง นางสาวจุฑาทิพย์ภูต้อม นางสาวสุภามาสถานธรณิน นางสาวสุวิมลนิลยะ นางสาวทิพาพันธ์โปร่งกลาง นางสาวชวันวิทย์เบียดกลาง นางสาวจุฬาลักษณ์แท่นกระโทก นางสาวณัฐการขอลุงกลาง นางสาวประภัสสรภูกลาง นางสาวรักทัพประสิทธิ์ นางสาวสุกัญญาพิษกลาง นางสาวดวงชีวันสุวรรณัง นางสาวณัฐนิชาประจวบกลาง นางสาวเกตแก้วพรหมมีเดช นางสาวสรัญญาปรังกลาง นางสาวสุริชาคำกลาง นางสาวอัญลักษณ์บุราณศรี นายภัทรพงศ์อินทรารัตน์ นางสาวปิยนุชแว่นกลาง นางสาวโสภินิภาด้วงกลาง นางสาววิภารัตน์สร้อยจิต นางสาวศรีรัตน์สองกำปัง นางสาวสุพิญญาพ่วงกลาง นางสาวจิตนาเตือนกลาง นางสาวพรทิพย์หานสันเทีย นางสาววิภาพรยวนจิต นางสาวเปรมวิกาม่ากลาง นางสาวปนัดดาคบทองหลาง นางสาวปิยพรประจวบกลาง นางสาวเพ็ญพรหินนอก นางสาวอาริยาจันกระจ่าง นางสาวกนิษฐาช่องกลาง นางสาวภัสรสุดายอดไทยสงฆ์ นางสาวรัชดามุ่งเถื่อนกลาง นางสาวปิยวรรณเหล่ากลาง นางสาวโชติรสเปลือกปรังกลาง นางสาวทัดดาปรากลาง นางสาวศศิวิมลชัยพันธ์ นางสาวสุภารัตน์เจริญสุข นายสมปราดดีจอหอ นายกฤตเมธจันยา นายเทพพิทักษ์ฉายดำรง นายนางสาวการดาโพกลาง นางสาวนันทิยามุ่งเขื่องกลาง นางสาวศิวากรนาคา นางสาวจุฑาทิพย์สริวัล นางสาวชมพูนุชด้วงเหมือนกลาง นางสาวสุดารัตน์งามจันอัด นางสาวธันวรัตน์ลายกลาง นางสาวชุติปภาหมันกลาง นางสาว ทริยาขอหมันกลางนางสาวทศวรรณฝากกลางนางสาว ยานีบุรีนางสาวสายแก้วสถานลำ นางสาวกมลวรรณสิงห์แพร นางสาวจุฑามาศสังขาลีนางสาวณัฐพรรอดกลางนางสาวธิดาจงถือกลาง นางสาวบุษยาตรับกลางนางสาวแพรวพันธ์มุ่งเขื่อนกลาง นางสาวสายทานนิสวัยนางสาวสุภลักษณ์พบด่านกลางนางสาวอมรรัตน์เหล่ากลางนางสาวสกุลการสุประการนางสาวสุภาพรพิมพ์ถูก นายรุ่งเพชรผาดกลาง นายนนทวัฒน์โบสสำโล นายศักดาตีบกลาง นางสาวกัญญาลัตน์ด่านกลางนางสาวกาญจนาเยือนพิมายนางสาวกุลสตรีโชติกลางนางสาวกรกนกกล่ำกลางนางสาวจันจิรามุ่งปั่นกลางนางสาววาสนาบุตรสันเทีย นางสาวสุวิมลถูกจันอัด นางสาวศิริลักษณ์คงกันกงนางสาวมาริสามะเริงสิทธิ์นางสาววรรณภาโปร่งสันเทียนางสาวอรยามณีด่านจาก นางนายอิทธินันท์นาคพจน์ นายกิตินันท์ยวนจิต นายภัควัฒน์โป้งทองหลางนายกิติคมแก้วละเอียด นางสาวยานสิริจิตดีนางสาวสุกัญญากรกลางนางสาวสุดารัตน์ขันครู่นางสาวจีรัชยาเรืองรัศมี นางสาวยติยามุ่งตุ้มกลางนางสาววาสนาเหล่ากลางนางสาววิไลวรรณพรมดีนางสาวสาวิตรีหวังมวลกลาง นายวงศธรแนบกลางนายวัฒนกฤษงามล้วนนายกุลเชษฐ์ยุวนิช นายเกียรติศักดิ์สุขสวัสดิ์ นายเอกราชไม้กลาง นางสาวอธิริยาร่วงกลางนางสาวนารีรัตน์โคนจอหอนายสุดานางสาวสุดารัตน์โสอินนางสาวเบญจวรรณภูมิพเนา นางสาวจิรัชยาวิเชียรวรรณกูลนางสาวศิลามนพรอมตะรุ่งเรืองนางสาวมาลิวิรัมนางสาวเมธาพรสุขเหล่า นางสาวสุนิสาแนวกลาง นางสาวชยานีทองน้อยนางสาวชยัญญาป่าขมิ้น นางสาวธีรพันธ์วรรณโก นางสาวพัทยาเผื่อนกลาง นายอัศราวุธมีดีนายพงธรสิงห์ปลูกนายจันชัยหินขุนทศนายกิติศักดิ์แจ่มกลางนายประเสริฐศักดิ์ธรรมประโยชน์ นายเกรียงไกรจันอารันนายรุ่งโรจน์แว่นกลางน นายแสนศักดิ์สุวรรณกลาง นายจิรศักดิ์สร้อยเพชร นายณัฐวุฒิจั่วสันเทีย นายบุรุษต่างกลาง นายฉัตรชัยบุญศรี นางสาวณวินีเมืองกลาง และนางสาวสุนิสาชนัยกลาง ครับก็ ขอเรียนเชิญท่านประธาน นั่งพักผ่อนด้านล่างก่อนนะครับ